โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่นเกมที่มันดัง ๆ ครับ เกมที่แบบทุกคนชอบเล่นอ่ะเกมตอแหลอ่ะ Among Among อะไรเนี่ยทุกคน
Okay.
Among us นะครับผมก่อนแรกทีแรกนะครับผมเราเข้ามามันจะมี สอง อันใช่ไหมเราต้องตั้งชื่อก่อนนะครับ ตั้งชื่อผมจะตั้งเป็นอะไรดีเนาะ เอาเป็น เออ เอา จี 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 นะครับผมตั้งเป็น จี จี เอ้ยไม่เอาดีกว่า
Okay.
ผมตั้งเป็นอะไรดีวะ ผมตั้งเป็น หนึ่งดีกว่าเป็นเลขหนึ่งผมตั้งเป็นเลขหนึ่งดีกว่าเออแล้วก็เลขนี้นะครับผม แล้วมันจะมีหลายโหมดนะครับอันนี้คือเล่นกับต่างประเทศได้นะครับนี่ครับสามารถเราจะสามารถเรียกห้องได้นะครับตอนนี้ผมจะไปเล่นกับเพื่อนนะขอเข้าไปหาเพื่อนแป๊บ ฮัลโหลครับขอ
เราลืมเปลี่ยนยุโรปอยู่เอง
ขอเลขห้องหน่อยครับขอเลขห้องหน่อย
ชื่อไอชื่อไอ
โอเคครับผมตอนนี้มานะครับผมมาตอนนี้ใครเป็นสีอะไรบ้างครับตอนนี้ผมเป็นสีม่วงหมายเลขหนึ่งนะครับ
สีน้ำตาลครับ
สีส้มครับ
โอ้โหไอ้
สีขาวครับ
น้อยสีแดงครับน้อยสีครับน้อยสีแดงครับสีแดงครับ
สีเขียวนี่ใครอ่ะสีเขียวนี่ใคร
กดเลยครับกดเลยครับ
กูถามว่าสีเขียวนี่ใคร
ผมผม
ไอสีดำนะผม เราผมว่าน่าจะ
สีน้ำตาล
ชอบสีเหลืองมากกว่า
ชอบเต้บูเอฟนะครับชอบเต้บูเอฟนะครับ
ไปกดเลยมาตาแรกเราเล่นสักหลายตากูขอได้เป็น
พัตเตอร์สองคนเด้อ
ไล่ฆ่าแม่ง
เริ่มเกมแล้วเงียบนะทุกคน
กดเลยไม่รอเสียเวลาครับ
ใครได้เป็นที่อะไรวะมาทุกคน
ไอสัตว์
Yes
เอ้ยแม่งผมจะมาสอนครับทีแรกเราต้องเข้ามาหาห้องที่มันเข้าแผนที่มาครับมันจะมีจุดจุดจุดนี้ครับผม
มึงมึงยังจะสอนอยู่เหรอ
เครื่องหมายนะครับผมแล้วก็สามารถ
เขาสอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วพี่เอ้ย
เงียบปากมาตอนนี้คือบัตรนะครับผมเราสามารถรูดได้ปุ๊บนั่นรูดไม่ติด รูดไม่ติด เออ
รูดช้าๆรูดช้า
รูดเร็วไปมึงรูด
เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยลายอะไรเครื่องหมายตืดตืดอะไรอ่ะออกซิเจนจะหมดอ่ะฮัลโหล
ซ่อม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 
มีที่หนึ่ง
อยู่กับกู
เอา
ตายหมดหน้าตายหมดหน้า
เฮ้ยได้แล้วมาสวยแม่งกว่าจะได้ตีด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 อยู่ตั้งนานมาทุกคนแล้วที่
สวย
เออใช่กูก็ว่าแล้วมันติดหาพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยใครอะใครใครตามกูมาเฮ้ยอันตรายอันตรายมีตัวตามกูมามีตัวตามกูมากูว่ากูตาย กูว่ากูตาย
กล้องวงจรครับมากล้องวงจร
นะที่มาเกะลีฮะเด็กเนี่ย
ไปไปห้องวงจรเลยใครใครเป็นฝากดูด้วยนะ เชียเอ้ยมา เราต้องทำภารกิจไปเรื่อยๆครับเรามีโอกาสชนะมากเลยครับผมถ้าเกิดเราช่วยกันทำภารกิจถ้าเกิดฆาตกรยังไม่ฆ่านะ
ว่า
เอ้าคุณกฤษดาตายเหรอ
เป็นผีแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยโดนเอ้ย
อย่าบอกกันดิอย่าบอกกันดิอย่าบอกกันดิ
เชี่ย
ไอ้เต้ยทำไมมึงทำไมมึงกดมั่วทำไมมึงกดมั่วขนาดนี้วะไอ้เต้ยทำไมมึงไม่ตามศพไปแล้วกด report เอาวะ
กูรู้ใครเป็น
กดปุ่มแดงดิครับ
ผมแบนเลยห้าม มาผมรู้ผมรู้ผมรู้ผมแบนไอ้นี่ผมว่าไอ้นี่แหละน่าสงสัย
ว่าไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละ
ผมว่าไอ้นี่
แบ็คแบ็ค
มากวนเลสกวนเลส
กูไม่ได้เป็นนะ
เอ้า
กูพูดเลยนะกูไม่ได้ไม่ได้เป็นนะ
เสมอ แม่งเสมอเฉย
ใครมา report กูอ่ะ
ไอ้สัตว์มาไม่เป็นไรครับ
มามามา
ยืนนิ่งๆโดน report
มึงมึงมึงแม่งสรุปเกินขนาดกูออกซิเจนช่วยมึงนะเนี่ยไอ้เหี้ยรูดบัตรกูไป quest เดียวกับมึง
เออออกซิเจน
เขามีน้ำใจเนาะเขามีน้ำใจเนาะ
โอเคโอเค
เนี่ยไฟดับอีกแล้ว
เฮ้ยไฟดับเป็นไรอ่ะแม่งเอ้ย
ดับดับมาเหี้ย
คือตอนนี้เขามีทั้งไฟดับทั้งอะไรมากมายนะครับผม
เอ้า เอ้า มันบอกไฟไม่ดับจริง
ไปครับ
ๆ ไฟดับงั้นแสดงว่า อ่า
อ่า
ละกูรู้ละกูรู้ละ
ใครเป็นอ่ะกดกดกดปุ่มกดปุ่มใครรู้ว่ากดปุ่มเลย
กูฆ่าโชว์เลยอ่ะอ่ะ
เอ้า
มึงมึงเลือกกูเลยมึงเลือกกูเลยไอ้สัตว์
มา
ให้เลือกผมเลยผมไม่ได้
คิดว่าใครคิดว่าใครคิดว่าใครเป็น
เอเป็น
ตายตายตายไปสองคน
ครับคนโหวต
ตายอีกสองคนแพ้นะครับ
ไม่ดับ
ตายฟรีอีกสองคนแพ้นะครับ
เป็นครับ
กูว่าไอ้นี่แหละกูว่าไอ้นี่กูว่าไอเอเป็น
อ่ะกูโหวต
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะกูโหวต
ร้อยเปอร์
กูโหวตตัวเองอะ
ไอ้ยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนได้
ไม่ได้เป็นนะแต่ถ้าพวกมึงตายอีกตัวเดียว impostor ชนะนะครับ
โอ้โหมันไม่ได้เป็นหรอวะเอ้า
ชนะชนะโทษที
โทษทีครับโทษ
อะไรครับตาแรกเขาอ่อนให้ก่อนครับไอ้น้อง
ที
ไอเวน
เออได้
ก็มันบอกไฟไม่ดับก็มันบอกไฟไม่ดับ
แม่งเกียร์สัตว์ได้เป็นหลายเทียได้การได้ทุกคนแม่งได้กดต่อเลยมากูต้องเป็นสักตาเลยมาไอ้เหี้ยกูเห็นหลายมีตาไหนที่กูได้เป็นบ้างวะสภาพ
ใช่เราก็ไม่ได้เป็น
ไปทำ quest ไปทำ quest
เอา quest ทำ quest
สภาพ
อันนี้น้องการเป็นคนดี
ไม่ตอน
เชื่อได้
ตอแหล
ดูนะว่าใครตอแหลไม่ตอแหลนั่นไงไอ้สัตว์
อันนี้กูไม่ได้เป็นกูพูดแค่นั้นแหละ
มาห้องใครก็ได้มาห้องกดโหวตที
กดโหวตไหนวะ
เงียบไปดีตายแล้วเงียบตายแล้วเงียบตายแล้วเงียบ
ตายแล้วเงียบครับผมใครตายแล้วเงียบเด้อผมไม่ได้เป็นเด้อเอ้าใครเจอศพใครอะ
ไวเกิ
เจอชมพูอ่ะชมพูตาย
อ๋อคนตายห้ามมีสิทธิ์พูดนะครับใครฆ่าห้ามพูดนะ
โหวตผิดแพ้นะโหวตโหวตผิดแพ้นะโหวตผิดแพ้นะเลยตาเนี้ย
เอายังไงดีวะ
ผมว่าไอ้คนโหดพี่
ผมว่าไอ้ดำผมว่าไอ้ดำผมว่าไอ้ดำ
สีเหลือง
ไอ้ดำ
สีเหลือง
ไอ้ดำ
คนมันรู้อยู่แก่ใจ
เสมอ
สีเหลือง
เสมอ
ฟ้าไอ้ฟ้า
พวกมึงโดนฆ่าอีกตัวเดียวพวกมึงแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
รีบโหวตรีบไปกดโหวตดิ
กูว่าผมว่าสีดำอ่ะ
ไอ้ฟ้า
สีเหลือง
ไม่สีดำสีดำ
สีฟ้า
สีเหลือง
เนี่ยไอ้ฟ้ามันไปตัดออกซิเจน
ไม่ใช่ผม
เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนเร็ว
ก็ต้องรีบไปเอาออกซิเจนไม่งั้นอ๋อ
ศูนย์หกโอเคโอเคเฮ้ยเอาอีกอันหนึ่งดิไปอีกอันหนึ่งดิ เร็วๆออกซิเจนจะหมดโอเคได้ไหม
เฮ้ย
ได้
เอ้า
สวย
แก้แล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครตามกูมาไอ้เหี้ยระแวง
สีเหลือง
ระแวงระแวงไอ้สัสระแวงเอ้า
น่ามา
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยฟ้า
ตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ไม่เชื่อกูทำไมพวกมึงไม่เชื่อกู
ไม่เคยชนะเลย
ชนะชนะตาเดียวทำเป็นพูด
อ้าวทำไมหรอ
ใช่
ตอนนี้กูต้องได้ไปเป็นสักตาแล้วทุกคน
ก็ไปกันเป็นเป็นแก๊ง
ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นตอนนี้ผมไม่ได้เป็น
อันนี้กูก็ไม่ได้เป็น
ฮาวดฮาวดฮาวดการออกก่อนนะฮาวด
กูว่า
แดงสีแดง
กูว่าสงสัยอะ
รู้เลย
กูกูสงกูสงสัยใครสักคนอะที่แบบ
มั่วแล้ว
ที่เคยเป็นอะไอ้เหี้ย
กูโหวตไอ้การ
อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
อ้าวใครฆ่า
นั่น
อ่าอ่าเสียงแบบนี้เสียงแบบนี้คุณคุณเสียงแบบนี้คุณคุณ
พวกมึงหาศพแล้วหาทางคน
เออหาศพหาศพคุณกฤษดาตายไหน
ได้เล่นแล้วไอ้เหี้ยได้เล่นได้เล่น
ตายไหนวะเหี้ยหาศพยังไม่เจอเลยเกมหาหาศพเจอยัง
กูยังกูอยู่ห้องไฟเนี่ยกูอยู่ห้องไฟกับใครเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย
ทำ quest ก่อนแล้วกันไอ้เหี้ยอันนี้ไอเอนี่ไงอยู่กับไอ้น้ำตาลอยู่รวมกันรวมกันนี่อ่ะเดี๋ยวก็ตายห่ากันพอดีหรอก
เฮ้ยเข้าเฮ้ยมามามา
เอ้าเจอศพแล้วเหรอ
ศพ
เจอศพแล้วใช่ไหม
เจอตรงไหน
เจอแล้วครับ
กูว่าไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้แหละ
กูว่าไอ้เขียวไอ้เขียวมันหาย
คุณโหวตผมแล้วคุณจะเสียใจ
ใครพูดมากสุดก็เป็นอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขียวหาย
เออไอ้เขียวเงียบไอ้เขียวเงียบกูแบนแล้วกูแบนแล้วด้วย
ไอ้เขียวหาย
แน่ใจแน่ใจนะเรื่องผิดต่อใหม่ได้ต่อใหม่ได้
กูไม่
พูดเลยต่อใหม่ได้
กูเรียบร้อยแล้วกูไปแล้ว
ไอ้ขาว
ผมไม่ได้เป็นครับผมพูดความจริงดูดูเองดูเอง
เหลือ
เฮ้ยพวกพี่มันโง่จังวะ
อุ้ย
เอาไม่ต้องด่ากันด้วยนะ
แรงนะ
เออ
แรงไปไอ้เหี้ยขาวมาเป็น
เออไอ้ขาวไอ้แหละ
ไม่ได้เป็นครับ
แต่เสียงเสียงแบบ
ใครพูดเยอะก็เป็นนะคนที่พูดเยอะเป็น
กูไอ้เหี้ยจอน
ผมรับประกันครับ
เขาเรียกว่าต้องมีสมาธิในการเล่นไม่ใช่แบบพูดมาก
เออ
กูไอ้จอน
อ้าวใครกดอีกนะเอาจะกดทำไมหลายหลายรอบล่ะ
พี่จอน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 คนไหนวะ
คิดคิดผิดคิดใหม่นะการฟังนะคิดผิดคิดใหม่ฟังไว้ดีๆ
มันร้อน
ใช่เหมือนผมคิดผิดคิดใหม่ได้
เออเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้แค่นั้นแหละมึงไม่ไว้ใจกู
ไอ้จอนไม่ได้เป็น
มีเสียงครับ
กูชนะกูชนะกูบอกแล้วกูชนะ
ไม่นะ impostor
เออไม่ใช่
คุยเอ้ยไอคนตายมันจะพูดหาพ่อมึงเหรอฮะไอ้เหี้ยมันจะพูดหาพ่อมึงเหรอฮะตายก็ตายซะปากมึงอ่ะเอ้ยจะพูดทำไมล่ะน้องเอ้ย
ก็ผมไม่รู้อยู่แล้ว ผมผมเดาไงยังไงก็เป็นพี่จ้อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะชนะอยู่ละไปละ
บอกไปสวยไปสวย
Okay.
สีแดง
โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้ว
อย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผมแค่นี้แหละ
เอออย่า
อย่ามา
อย่าอย่าเอ้ยสีขาวแม่งน่าสงสัยตลอดเลย
จะไปดูเนาะ
ไอ้ไอการไอการไอการเอ้ยอย่ากูขอร้องอย่าตามกูมากูกลัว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 
ไอ้เต้ยใส่
เอ้ย
โอ้ยแต่งตัว
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยอย่านะ
อย่าอย่ากูขอร้องใครเป็นอย่าไอการยืนนิ่งนะไอการเนียนมากเอ้ย
เออไอ้การแม่งนี่เกิน
ผมเงียนอ่ะผม
ไปตาย
อยากเอานี่
ไอการไอการยืนนิ่งเนียนเลย
อะไร
ไอการเป็นเปล่านะไอการเป็นหรือเปล่าไอการเป็นหรือเปล่าล่ะเออ
อ่าแฮม
ไอ้จ้อนพูดมากเกิน
พี่จันว่ะพี่จันมันพูดมากชิบหาย
เออใช่ใช่เลยพูดผมอย่างเดียวทุกตา
โอเค มึงจะสมใจ มึงเชื่อกูนะ มึงชังกู
พี่จ้อนแน่นอน
เบนไอการเบนไอการเต้ยฟัง
พี่จ้อนด้วยกลัวพี่จ้อน
เต้ยฟังเต้ยฟังเต้ยฟัง ไอการฟัง ฟังดีๆกูเห็นสองตา
เต้เต้ผมเห็นพี่พูดมากเกิน
เห็นสองตาบินออกอวกาศ
เต้ผมเห็นพี่พูดมากเกินไปแล้วพี่จัน
อ่า
แม่ง
เอ้าชนะแล้วเหรอ
น่าสมเพชว่ะ
เอ้าช้า
แม่งไอ้แก่นี่รู้ดีชิบหายพวกเคียเนี่ย
พูดมากชิบหายอะพี่จันอะเหมือนตื่นเต้นอะ
ร้อนตัวเด้อร้อนตัวเด้อ
เออ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บ เดี๋ยวกูกูยังไม่ทำอะไรปุ๊บไอการอยู่นิ่งเลยนะ
เออกดเลยป่ะตาท้ายแล้วมาครับทุกคนจะไปแล้วด้วย
สนุกอยู่อะเกมเนี้ย
อืม
มินิมินิเลยไปวัดดูก่อนนี่
ไม่ไปละตัดคลิปดีกว่าโอ้มาตาท้ายกูไม่ได้เป็นก็ขอ
เออใช่ ผมก็ไม่ได้เป็น
รู้อันนี้กูรู้อันนี้กูรู้เลย
กูอยู่กับไอ้การเด้อ
ไม่
ใช่
นานนะ
ทำภารกิจทำภารกิจมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
ทำภารกิจนะผมทำภารกิจ
ผมรู้ละผมรู้ใคร
ทำภารกิจนะผมทำภารกิจนะ
ตอนนี้ผมรู้แล้ว
อยู่กับไอ้การเด้ออยู่กับไอ้การเด้อ
ว่าใคร
ไอการไหมวะ
เออตอนนี้ผมรู้แล้ว
อยู่กับไอ้การเด้อ
ผมสังเกตได้นะครับทุกคน
ไอ้การรอด้วย
อย่าอย่าอย่ายุ่งกูนะอย่ายุ่งกูนะ
ผมทำภารกิจครับ
อืม
พี่กันไหมวะพี่กันทำไมพูดอะไรไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องบอกคุณติดยาว่ะ
การเราไปหาไอ้จอนไป
อ่ากูกลัวมากกลัวมากทำภารกิจก่อนละกันภารกิจผมเหลือไม่กี่อันนะผมอ้าวเรียบร้อยคุณกฤษดาด้วย
ไอ้การไอ้การไอ้การอยู่
ปัง ปัง
เมื่อกี้ผมตามใครนะ
พร้อมหมดเลยเอาใครนะ
เฮียกูเจอศพ
เอาเปิดเลย
เมื่อกี้พี่จุนตามไอการเว้ยไอการเป็น
เออ
การเข้าไอ้การ
กูว่าไอการเอา
โดนดีลีทแล้ว
ไอ้แต่ไม่ให้กูโหวต
เออแล้วไม่
กิน
เอาโคตรเกรียนเกมพี่
โอ้ยขึ้นโอ้ไม่กูโหวต
ไอการแม่งโป
ไม่ใช่โปรกูไม่ได้เล่นโปรเกมมันบั๊ก
โหวตดี
พี่ยังไม่ให้โหวตไอ้ควายเอ้ยโอ้ยการเกิน
นะนะคะไม่ได้เล่นโปรเหรอ
ไม่ให้โหวต
โหวตเด้อ
ไม่ เหี่ยวคนกำหนึ่ง
ไปเงียบ
อ่ามามาดูเด้อดูเด้อ
ดูเอาละกันเอาออกซิเจนจะหมดอีกแล้วเอาอะสักกำก่อนเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้จูนไอ้จูน
โอเคเห็นไหมเมื่อกี้
ก็มาเมื่อกี้ผมตามใครคนนั้นแหละ
ๆ บักการการผมโอกป่ะ
เมื่อกี้เห็นโอเคเมื่อกี้เห็นใครไหม
โอ้ยการว่ะ
ผมจะไม่พูดครับคน
ผมว่าพี่เต้ย
ไม่การไอการ
พี่เต้ยเนียนเกินไอ้เหี้ย
เอาดิ
ไม่การครับทุกคนครับไว้
การในการ
เมื่อกี้ไอ้พี่จุนไปกับไอ้การ
ผมว่าไอ้โอ๊กผมว่าไอ้โอ๊กผมว่าไอ้โอ๊ก
เอาไอ้โอ๊กเหรอโอเคไอ้โอ๊กไอ้เหี้ยลืมโหวตโหวตไอ้การ
อยู่ๆกูก็ตายอ่ะตามใครไม่รู้
เออแม่งกูเดินแม่งมันหลอยตูดกูอะหักคอกู
ไอโอ๊คทำงานเหรอวะไอโอ๊คอยู่
เอออย่างอย่างนี้ใช่เลยกูว่าเป็นผีแน่ไม่เป็นเนี่ยไม่ไม่โกรธโหวตแบบตื่นเต้นไงแบบไม่รู้จะพูดอะไร
ไอ้การร้อนตัวเด้อ
เอาเอาโอ๊กไม่โหวตเหรอโอ๊กเอ้ย
มันรุดแล้วก่ะ
หลับไหม
อ้าว
ตีนว่าปตีนเอ้าเอ้าบอกเนี่ยเจ็บปากการไม่ชอบเวลาไม่ต้องเป็นเป็นหินด้วยก่อน
แม่งเอ้ยไอ้การแม่งชนะเกือบทุกตาเย็ดแม่เหลี่ยมชิบหายเลยไอ้การเนี่ยเหลี่ยมตลอดแม่งการชนะอีกแล้ว
A few moments later.
โอ้ยครับผมทุกคนตอนนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยครับเกมอาลองอาเฮียอะไรก็เกมเฮียทำลายมิตรภาพอะไรก็ไม่รู้ครับ แม่งเอ้ยเถียงกันไปเถียงกันมาเกมโคตรตอเหลใครเล่นเกมนี้แม่งตอเหลไอ้สัตว์แม่งอัดเป็น สี่สิบ นาทีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยครับไปละเกมตอแหล